สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมังกร คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะ มีดาวอังคารกุมลักษ์ค่ะ แต่ตัวตนของเขาอยู่ในเรือนกระดุมพระ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเนี่ยมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจการหาเงินหารายได้อยู่แล้ว ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดวงค่อนข้างจะไปทางบวกนะคะ ทีนี้ดาวอังคารที่เข้ามากุมลักษ์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุและดาวเจ้าเรือนลาภะ แน่นอนค่ะ คนราศีมังกรเนี่ยก็มีโชคมีลาภ มีการงานได้ดีนะคะ แล้วก็มีโอกาสสร้างรายได้ได้ดีด้วยนะคะ ดาวอังคารดวงนี้จะอยู่จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคม เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาที อังคารย้ายนะคะ อังคารย้าย ย้ายเข้าสู่เรือนกระดุมพระ เพราะฉะนั้นระวังการใช้จ่ายเงิน อ่า อย่างมากนะคะ อาจจะใช้จ่ายเงินอย่างปุบปับได้ด้วยนะคะ แล้วก็เงินก็อาจจะ จ่ายออกไปเกี่ยวกับเรื่องการงานเนี่ยอย่างมากอะนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็ต้องบริหารเงินดีๆ การลงทุนเรื่องกับ เรื่องการงานเนี่ยสำคัญก็จริงนะคะ แต่ว่าก็ต้องจัดลำดับว่า เอ้ย เดือนนี้เราอาจจะลงทุนแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเดือนหน้า ค่อยทำตรงนี้เพิ่ม ทำตรงนี้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่าลงทีเดียวปุบปับทีเดียวก็จะจ่ายเงินเป็นก้อนใหญ่ๆได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ มองเห็นนะคะ ส่วนการเงินของเราเนี่ยนะคะ ก็ไปอยู่ ในเรือนสหัชชะนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการหาเงินการวิ่งเต้นการติดต่อซื้อขาย โดยการที่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยเคลื่อนที่มีการ แอคทีฟหน่อยเนี่ยก็เกิดผลสำเร็จได้นะคะ โดยรวมนะคะ แต่ว่าปัญหาความติดขัดก็มีอยู่เนื่องด้วยดาวพุธ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนอาริค่ะ แล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเนี่ยโคจรเข้ามาร่วมกับดาวราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นปัญหาความติดขัดในสิ่งที่กล่าวมาเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองด้วยเนี่ยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ราบรื่น ระวังความขัดแย้ง ระวังปัญหาเกิดกับเพื่อนฝูงมิตรสหายหรือพี่น้องของเราด้วยนะคะ มันอาจจะทำให้ พูดจาหรือ ไม่เข้าใจกันนะคะ อาจจะมีความติดขัดอะไรบางอย่าง มีอุปสรรคปัญหาบางอย่างในการเดินทางก็ได้นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่มองเห็น ส่วนเรื่อง อ่า ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ก็อาจจะมุ่งโฟกัสกันตรงที่การหารายได้ การหาเงิน อ่า แล้วก็อาจจะแต่ละคนก็ติดขัดตรงนี้นะคะ ก็มีปัญหา อ่า ก็ คือทุกคนก็มุ่งเน้นในเรื่อง งานของตัวเองนะคะในสิ่งที่ตัวเองทำ แล้วก็แต่ละคนแฟนของเราก็อาจจะติดขัดเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้ด้วยนะคะเพราะว่าก็มีค่าใช้จ่ายสูงด้วยนะคะและตัวเราก็จ่ายมากด้วยเหมือนกันก็อาจจะทำให้บางทีไม่เข้าใจกันตรงจุดนี้ ก็ สร้างปัญหาได้ โดยจุกจิกนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะถ้าเรามีการพูดคุยมีการ ให้เหตุให้ผลนะคะแล้วก็ใจเย็นๆอย่าใช้อารมณ์เนี่ยนะคะทุกอย่างมันก็ผ่านพ้นไปได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสของคุณเนี่ยก็ยังดีอยู่อยู่ในเรือนพันธุนะคะ ในเรือนที่สี่เป็นเรือนที่ดีและได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยอย่างไรก็ดี มีอะไรเนี่ยก็จะหาทางแก้ไขปัญหาได้ออกอยู่นะคะแล้วดาวพฤหัสอยู่ในเรือนนี้นะคะพฤหัสอยู่ในเรือนนี้ ก็ถือว่าได้ องค์เกณฑ์นะคะแล้วก็ได้อุดมเกณฑ์ด้วยก็เป็นพฤหัสที่ให้คุณเจ้าชะตาก็มีโอกาสที่จะทำอะไรประสบความสำเร็จราบรื่นแล้วก็ร่ำรวยได้อย่างดีนะที่การงานก็ดีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ราศีมังกรเนี่ยนะคะก็ยังเด่นเรื่องงานอยู่นะคะ การใช้จ่ายเงินอาจจะมากไปหน่อยอาจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องงานเนี่ยอาจจะเสียเงินไปกับสิ่งเหล่านี้มากหน่อยแต่โดยรวมแล้วการงานคุณจะขับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีนะคะและการเงินคุณก็ไม่ได้ขาดนะคะ แต่ว่าต้องจัดระเบียบหน่อยในเรื่องการใช้จ่ายเงินแค่นั้นเองปัญหาติดขัดอะไรที่เกี่ยวกับการงานมันก็จะได้รับการแก้ไขฟื้นฟูในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยนะคะส่วนความรักความสัมพันธ์เนี่ย เอาเป็นว่าให้แต่ละคนไปทำในสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบก่อนดีกว่าก็เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานและการเงินของใครของมันก่อนนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็มีการใช้จ่ายเงินสูงแล้วก็งานก็ยุ่ง มากด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นให้ไปโฟกัสในสิ่งที่เราทำไปโฟกัสในสิ่งที่เรารับผิดชอบจะดีกว่าอย่าไปคิดเรื่องความรักความสัมพันธ์มากมายนะคะแล้วก็อะไรที่มันจุกจิกอะไรที่เป็นปัญหาก็ปล่อยผ่านไปแล้วก็จะโอเคกว่านะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะคำทำนายของคนลัคนาราศีมังกรหวังว่าเป็นประโยชน์เป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางสร้างกุศลกันบ่อยๆด้วยการไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนาก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นได้ง่ายนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ